นะครับ กับพี่น้องกองทัพ ก็เรียกร้องนะครับ ถ้าตานไม่ลงมาพบโบเรา เราไม่กลับ เราจะนอนกันอยู่ที่นี้ แล้วจะโต้ให้พี่น้องเตไป กรมชลประทานมาร่วมตบด้วย นะครับ ถ้าตานเลี้ยงอาหารก็ถือว่าเป็นบุญคนตายขึ้นมาพบคนตายหน้าได้กินข้าวรักเบอร์จริงไหมพี่น้อง ผมว่าน่าจะได้นะครับนะ เราไปพบธรรมนัสธรรมนัสไม่ใช่คนตายนี่ธรรมนัสเลี้ยง แต่มาพบคนตายเป็นรับได้กินไม้ได้น้ำก็เมนตีได้ นะครับ กับพี่น้องรอกันอยู่นะครับพี่น้องรอกันอยู่ นะครับกำลังรอรัฐมนตรีอยู่นะครับเวลาเวลาตานไปบ้านพ่อมเวลาไปก็เรื่องตานไหว้เพ่ เด็กก็ไหว้ คนแก่ก็ไหว้ วันนี้เรามาถึงเทแล้วครับมาถึงเทแล้วอาจารย์ลงมาพบที่ครับ คนตายนะครับคนตายมาพบคนตายครับ เมื่อตานได้มีตำแหน่งใหญ่โตพวกเราก็ดีใจ แต่พวกเรามีความเดือดร้อนมาอาจารย์ ผมว่าอาจารย์ต้องแก้ปัญหาให้นะครับ อาจารย์ต้องแก้ปัญหาให้นี่ความหวัง แต่ถ้าอาจารย์ไม่แก้ปัญหาให้ก็ถือว่าอาจารย์แรงนำใจ นะครับแต่คนตายก็ไม่แรงนำใจกัน พี่น้องไปบ้านก็ให้กินข้าวไว้กินน้ำ แล้วก็มีข้องคว้าให้เราบ้านพ่อมต่อไปวันนี้หลงของจังเตี้ย นะครับถ้าพี่น้องไปพารถไปเลย ถ้าไม่หลงเราตัดตอนร้ายมา อ่านะครับ อาจารย์ลงมาเร็วๆนะครับ อ่าลูกหลานคนปัตตลุงเพ่ ก็เรื่องปัตตลุงดีครับ อ่าไม่ใช่ตาปากเนื้อปากอีสานกับคนปัตตลุงมาลุยคนตรังคนนคร มากันลุยแม็ดครับเดือดร้อนไป จากการกระทำของรัฐ ไม่ว่าเรื่องเตป่าเรื่องเตดินเรื่องเตอีร่างเกื้อน นะครับ ไอ้พวกเราไม่ใช่ยอมเราเราก็ทำกันแล้ว พวกเราไม่เรียกร้อง ถ้าพวกเราไม่เดือดร้อนพวกเราไม่มาครับมานอนกลางดินกินกลางทรายกันอยู่เดือนนึงแล้วครับก้นตกเหล็กคืนวันยืนกันเหมือนนกจันหัวเพียกเม็ด ไม่รู้ต้นหน่วยกว้างไม้นกจันนั่น คนพันเรายืนงงมันมันมาตกน้ำร้อนนั้น ไม่ได้นอนไหนกัน แต่ด้วยความลำบาก ด้วยความเดือดร้อนพวกเราจึงมานะครับเตือนเรามา ตาแรงกันเตจังหวัดเตอำเภอแกก็ไม่ได้ครับแกก็ไม่ได้ เราตึงมาต้นต่อแล้วนะครับมาตึง กระทรวงแล้วนะครับ เรียกว่าชื่อเราไปกระทรวงมหาดไทย นะครับ เรียกว่า เราไป เอา ต่อไว้ ที่วัดปลาแก้วนะครับไปกราบ กราบปลาแก้วนะครับเพื่อให้ฐานต้นจิตต้นใจรัฐมนตรีตั้งมดตั้งเพเอ็นใจพี่น้อง แต่ว่าศักดิ์สิทธิ์ผมเชื่อว่าคงเป็นศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับนะเราเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องนับถือกันตั้งตัวบ้านตัวเมืองผมเชื่อว่าที่พี่น้องไปก็พรพระแก้วเรียกว่าคงจะได้ตามที่เราปรารถนานะครับ อ่าถ้าพระแก้วศักดิ์สิทธิ์กับผมว่ารัฐมนตรีคงลงมาพบเราในเร็วๆครับจริงไหมครับพี่น้อง อ่านะครับ